Warte, ich schnell läuten. Oder nein, nicht läuten.
Eben wenn ich schlafe.
Eben.
Komm rein.
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็ตามติดชีวิตยายจ่อยนะคะ วันนี้ยายจ่อยก็จะมาพาทุกคน ดูสถานที่ที่ยายจ่อยอาศัยอยู่กันนะคะ นี่เป็นบริเวณตึกนะคะ ตึกที่ยายจ่อยใช้ชีวิตอยู่นะคะ อืม แล้วก็เป็นบ้านนู้น ก็คือบ้านที่ยายจ่อยอยู่นะคะ ที่นี่เงียบสงบ ก็คือนี้เป็นหมู่บ้านที่ยายจ่อยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน ที่นี่เงียบสงบมาก ที่ยายจ่อยอยู่นี่จะเป็นตึกเก่านะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นของเด็กๆในหมู่บ้าน แล้วก็หมู่บ้านต่างๆ เขาก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อืม แต่วันนี้อากาศเย็นอากาศหนาวมาก แล้วช่วงนี้ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีแดดเด็กๆก็จะไม่ออกมาเล่น แล้วก็ประชาชนผู้คนก็จะเงียบ เห็นไหมคะทุกคน เหมือนหมู่บ้านร้างจริงๆเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วผู้คนเขาก็อยู่ในบ้านกันนะคะ นี่เลยค่ะ เหมือนหมู่บ้านผีสิง เหมือนหมู่บ้านร้างนะคะ ก็คือที่นี่เขาก็จะอยู่กันแบบนี้ ตัวใครตัวมัน ครอบครัวใครครอบครัวมัน ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ นี่แหละทำให้ยายจ่อยเหงา แล้วก็คิดถึงบ้านมากๆ นี่คือแล้วอีกโซนหนึ่งจะมีอีกโซน อันนี้เป็นตึกเก่านะคะ ที่ยายจ่อยอยู่เนี่ย ก็คือจะเป็นตึกเก่านี่ก็มาจะมาด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นนี้ ลักษณะที่หมู่บ้านที่ยายจอยอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วมาโซนนี้ โซนนี้คือโซนตึกใหม่ค่ะ เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะคะ หมู่บ้านนี้ก็คือมีเด็กเยอะมาก ถ้าอากาศร้อนหน้าร้อนเนี่ย เด็กๆก็จะออกมาเล่นนะคะ เยอะมากค่ะ ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีตึกอยู่กันประมาณแบบนี้นะคะ แต่ผู้คนที่นี่เขาก็จะอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่จูนจานไม่วุ่นวาย เหมือนบ้านเราใช่ไหมคะ นี่เลย ยายจ่อยถึงเป็นยายจ่อย เอฟ ซี ลุงพลคนขี้เหงา นี่เลยค่ะ ความเหงา มันทำให้ยายจ่อยลุกขึ้นมาทำถ่ายคลิป แล้วก็พูดกับคุยกับทุกคนทุกคน แต่ยายจ่อยเพิ่งฝึกหัดเองนะคะ ยายจ่อยจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ คือยายจ่อยก็เพิ่งหัดนะคะ มือใหม่หัดทำนะคะ คือวันนี้เรามาตามติดชีวิตยายจ่อยกันนะคะ นี่ค่ะ สถานที่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านเขาก็จะอยู่กันอย่างเงียบสงบ นี่ก็จะเป็นไปรษณีย์ อุ๊บอุ๊บรถไปรษณีย์นะคะ นี่ค่ะ ก็คือชีวิตจะอยู่กันแบบเรียบง่ายนะคะ ตามหมู่บ้านในหมู่บ้าน ของแต่ละที่แต่ละมุม แต่ละตึก มีผู้คนเดินผ่าน เราก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ โรงเรียนอนุบาลนะคะ ห้องอนุบาล แล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้กับเด็กๆด้วย วันนี้ยายจ่อยก็จะพาชมรอบๆหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้านตรงเข้าไปตรงนั้นก็คือ เอ่อ โรงเรียนอนุบาลนะคะ อนุบาลของเด็กที่นี่เขาก็จะมีสนามให้นะคะ นี่เลย แล้วคราวนี้เราก็มาทะลุ เราก็จะตึกโน้นก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเราก็อยู่กันประมาณนี้เนาะ ความเงียบความเหงาเหมือนหมู่บ้านผีสิงค่ะ ที่นี่ ผู้คนจะไม่ค่อยออกมาสังสรรค์เฮฮากัน ถึงแม้จะไม่มีโควิดเขาก็ไม่ออกมานะคะ เขาไม่ออกมาไม่ค่อยจะเอ่อเหมือนบ้านเราที่ไปทางไหนมาทางไหนก็จะโวกเวกโวยวายเฮฮาทักทายกัน เจอหน้ากันก็พยึกพยักทักทายประจำเลย แต่ที่นี่ไม่เลยนะคะ ถามว่ายายจ่อยอยู่ได้ไง ยายจ่อยอยู่ได้นะคะ ยายจ่อยชินแล้วค่ะ ชินค่ะ ยายจ่อยชิน อยู่มาจะพอยี่สิบปีแล้วค่ะ แต่ยายจ่อยก็ชอบนะคะ ชอบบรรยากาศแบบนี้ ตรงนี้ก่อสร้างเขาจะก่อสร้างโรงเรียนใหม่นะคะเนี่ย เราออกมาทางนี้ ถามว่าทำไมยายจ่อยออกมาทางนี้ เพราะยายจ่อยต้องการจะไปช้อปปิ้งค่ะ เข้าเมืองนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้เราจะต้องหยุดกันไว้ก่อนแล้วสำหรับคลิปนี้ เพราะยายจ่อยจะต้องไปตรงนู้น เดินทางไปข้างหน้านู่นแล้วมันจะมี เอ่อ ป้ายโฆษณาค่ะ <chuckles> ยายจ่อย ยายจ่อยกลัวค่ะ กลัวติดป้ายโฆษณานะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ยายจ่อยขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายายจ่อย เอ่อ จะไปขึ้นรถเมล์ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยายจ่อยจะทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจ่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยที่จะทำคลิปดีๆ ให้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ